สวัสดีครับผมเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าฟุตบอลไม่มาตามนัดกันหลายคู่นะครับในกลุ่มเฉียบห้ากลุ่ม สองพัน ชีวิตลุงเฉียบวางไว้ห้าตัวนะครับมาสองแล้วก็พลาดครึ่งไปหนึ่งตัวแล้วก็พลาดไปเต็มๆเนี่ยสองตัวนะครับก็ถือว่าผลงานไม่น่าพอใจเลยนะครับก็ต้องขออภัยพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มด้วยส่วนหน้าช่องก็มาสองครับยกหนึ่งแล้วก็พลาดครึ่งไปสองแล้วก็นะครับนะพลาดไปอีกประมาณสัก สามสี่ ตัวนะครับก็ถือว่าเมื่อคืนเนี่ยนะครับฟุตบอลไม่ไม่ไม่มาตามนัดเลยนะครับนะอันนี้ต้องยอมรับกันตรงๆลุงเฉียบก็ยืดอกยอมรับเลยนะครับเพราะนั้นครับลุงเฉียบจะขอแก้ตัวให้แล้วก็ฝากพี่ๆนะครับถ้าใครไม่มีกลุ่มถ้าอยากเข้ามาอยู่ด้วยกันมาได้เลยไม่ได้เสียอะไรที่สำคัญครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันมีแนวทางฟุตบอลสดให้ตลอดทั้งวันรวมถึงชุดโครงการตัวเนตูวีที่เฉียบจะวางไว้ให้ในทุกค่ำคืนแถมยังมีกิจกรรมให้อีกมากมายรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆนะครับนอกไปจากนั้นนะครับยังมีพื้นที่ให้รับชมฟุตบอลสดแบบฟรีๆเกือบทุกลีกด้วยนะครับแถมยังมีกิจกรรมประกันทีมในทุกค่ำคืนถ้าทีมนั้นเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะครับไปฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่านะครับแล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับอยู่ด้วยกันไม่ต้องกลัวนะครับปลอดภัยมั่นคงแน่นอนส่วนนะครับใครจะเข้ามาเข้ามาได้เลยไม่ได้เสียอะไร at แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจิ้มลิงก์เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบสำคัญนะครับส่วนค่ำคืนนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับธันวาคมก็ไฮไลท์อยู่ที่เกมพรีเมียร์ลีกนะครับรวมไปถึงทางด้านของลาลิกาสเปนด้วยเพราะนั้นลุงเฉียบคัดสรรมาเก้าคู่บททั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับ เอาละครับเราเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเราไปกันที่วิลล่าพาร์คไปดูเกมคู่ใหญ่ครับระหว่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านรับมือการเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมคู่นี้คิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่งในส่วนเกมคู่นี้มีกิจกรรมดีๆเหมือนเดิมครับทายผลสกอร์ว่าคู่นี้จะจบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับแอสตันวิลล่าสิบหกเกมชนะสิบเสมอสามแพ้สามมีทั้งหมดสามสิบสามแต้มรั้งอยู่อันดับที่สามตามหลังจากฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่เพียงแค่สามคะแนนนะครับส่วนด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิบหกเกมชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สี่นะครับมีทั้งหมดยี่สิบหกแต้มรั้งอยู่อันดับที่หกก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าทางด้านของนะครับเจ้าถิ่นอย่างแอสตันวิลล่าดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับนะ head to head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นร่างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าชนะไปทั้งหมดสี่เกมแล้วเสมอหนึ่งเกมโดยที่แอสตันวิลล่าไม่เคยชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยเพราะนั้นในเรื่องของ head to head ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูดีกว่าในห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังครับเจ้าถิ่นวิลล่าพวกเขาฟอร์มดีสุดๆห้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะรวดทั้งห้าเกมนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ถึงถิ่นที่ สามสอง ส่วนผู้มาเยือนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับห้าเกมหลังเนี่ยแพ้เกมเดียวครับแล้วก็เสมอสองเกมชนะสองเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธไป สี่สี่ เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังก่อนจะมาเจอกันต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าดูดีกว่าผู้เยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามฝากฝั่งของเจ้าถิ่นวิลล่าลูกทีมของอูไนเมรี่นะครับน่าจะประสบปัญหาน้อยกว่าแมนยูเนื่องจากว่าเกมแอฟริกันเนชั่นคัพเนี่ยนักเตะของพวกเขาเนี่ยไปติดทีมชาติแค่คนเดียวนะครับนะส่วนตัวผู้เล่นหลักๆอื่นๆเหลืออยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้รักษาประตูเนี่ยวันนี้ใช้บิโซฟเพราะว่ามือหนึ่งอย่างเอมิโนมาติเนสบาดเจ็บนะครับกองหลังมีคอนซ่าจับคู่กับลีเดอร์เลิฟเปาตอเรสบาดเจ็บเพราะนั้นสองตัวหายไปแล้วนะแล้วก็นะครับนาแบ็กซ้ายเป็นแมสเซนนะครับแบ็กขวาเป็นแมตตี้แคทตรงกลางมีโอนาน่าครับกามาร่าแล้วก็ยูริตรมันด้านซ้ายเป็นมอร์แกนโรเจอร์ด้านขวาเป็นจอห์นแม็กกินหน้าเป้าเป็นโอริวัตกินนะครับก็ถือว่าชุดหลักอยู่กันเกือบครบนะครับถ้าไม่นับผู้เล่นบาดเจ็บเพราะนั้นเนี่ยวิลล่าเล่นในบ้านลุงเฉียบก็เชื่อว่าพวกเขาเต็มที่แน่นอนส่วนผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกระทบพอสมควรเนื่องจากว่าพวกเขาจะไม่มีสองตัวหลักอย่างอามัดเดียโลรวมไปถึงด้านของไบรอันเอโบโมนะครับที่กลับไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นครับแต่ว่าตำแหน่งอื่นๆก็น่าจะอยู่กันครบนะครับก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างด้านของโรเมนครับกองหลังมีริซาโดมาติเนสนะครับรุกชอรวมไปถึงเลนนี่โยโรนะครับตรงกลางมีทางด้านของครับบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับอูกาเต้หรือไม่ก็คอบบี้ไมนูครับด้านข้างเนี่ยเป็นดาโลกับทางด้านของนะครับดอกูแล้วก็หน้าต่ำสองตัวเป็นมาติวคุนยานและก็เมสันเมาส์นะครับหน้าเป้าเป็นโจโฉเซิร์กซีก็ถือว่าตัวเล่นนะครับแมนยูเองก็ขาดเป็นแค่สองประเภทตัวหลักนะครับนะส่วนนะครับตัวอื่นน่าจะลงกันครบเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสู้กันได้สนุกสูสีครับแต่สิ่งที่น่าสังเกตคือห้าเกมหลังสุดที่เจอกับแอสตันวิลล่าแมนยูมักจะทำได้ดีถึงแม้ว่าวิลล่าในฤดูกาลที่ผ่านๆมาก็จะฟอร์มดีมากกว่าแมนยูแต่ว่าไม่เคยชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยเพราะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสังเกตนะครับอ่ะเพราะนั้นเกมนี้ต้องเลือกต้องดูให้ดีครับลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกมันแน่นอนสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษห้าทุ่มครึ่งแอสตันวิลล่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้แอสตันวิลล่าเป็นต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ครึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สามช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ใครจะไปนะครับนะดูให้ดีลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูน่าจะมีอยู่สามประตูเนี่ยลุ้นกันเหนื่อยหน่อยเพราะนั้นเกมนี้ชั่งน้ำหนักให้ดีครับไปก็ได้หรือไม่ไปก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกนะครับแต่ถ้าอยากจะไปกำแพงบนเนี่ยถ้าดีที่สุดเลยนะไปที่ สองจุดห้า นะครับขีดสามลุงเฉียบเชื่อว่าทำได้ส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวของแอสตันวิลล่าลุงเฉียบมองว่าเกมนี้แมนยูก็น่าจะสู้สุดใจเหมือนกันสี่นัดหลังพวกเขาก็ไม่แพ้ใครที่สำคัญในทเวสห้านัดหลังสุดที่เจอกันนะครับพวกเขาทำได้ดีกว่าแอสตันวิลล่าด้วยแล้วก็ไม่เคยแพ้กับแอสตันวิลล่าเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าแมนยูเก็บหนึ่งแต้มออกจากถิ่นของแอสตันวิลล่านะครับพวกเขาทำได้ไปเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างน้อยไม่แพ้บอกได้เลยค่ำคืนนี้พวกเขาเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่ลาลิก้าของสเปนครับไปดูเกมระหว่างคิโรนาเปิดบ้านรับมือเกมเยือนตราหมีแอตเลติโกมาดริดเกมคู่นี้คิกออฟเวลาสองทุ่มนะครับนะในส่วนของตารางคะแนนเจ้าถิ่นนะครับอย่างคิโรนาครับสิบหกเกมชนะสามสิบหกแพ้เจ็ดมีทั้งหมดสิบห้าแต้มรั้งอันดับที่สิบแปดอยู่ในโซนตกชั้นส่วนผู้มาเยือนอย่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดพวกเขาแข่งมาแล้วสิบเจ็ดเกมชนะสิบเสมอสี่แพ้สามมีทั้งหมดสามสิบสี่แต้มรั้งอันดับที่สี่ตามหลังนะครับทีมอันดับที่สามอย่างบียาร์เรอัลอยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของนะครับตารางคะแนนต้องยกให้ตราหมีผู้มาเยือนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับเบทูเอสคู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดชนะไปทั้งห้าเกมโดยที่คิโรนาไม่เคยชนะแอตมาดริดได้เลยโดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้วเจอกันสองเกมแอตมาดริดนะครับเปิดบ้านไล่ถล่มไปก่อน สามศูนย์ จากนั้นเนี่ยกลับไปนะครับที่บ้านของคิโรนาก็เป็นแอตมาดริดครับบุกไปถล่มถึง สี่ศูนย์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของเฮทเวสต้องยกให้แอตมาดริดดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นนะครับคิโรนาพวกเขา ชนะเพียงแค่เกมเดียวจาก ห้า เกมหลังสุดแล้วก็แพ้ไป สอง เกมเสมอ สอง เกม ส่วนผู้มาเยือนอย่างแอตเลติโกมาดริด ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะ สาม แล้วก็แพ้ สอง นะครับ สาม นัดหลังสุดชนะรวด นัดล่าสุดนะครับในศึกลาลิกาสเปนพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไป สองหนึ่ง เพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันต้องยกให้นะครับฝากฝั่งของผู้มาเยือนอย่างแอตมาดริดดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้ตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่กันครบฝากฝั่งของคิโรนานะครับน่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูกัสซานิก้ากองหลังมีดาริบินนะครับรวมถึงมาติเนสแล้วก็โมเรโนส่วนตรงกลางนะครับก็มีอาเซตวิเซลนะครับซินชันคอฟกับโลกาแล้วก็ทางด้านของกลิวนะครับหน้าเป้าเป็นวานัสก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบสำหรับเจ้าถิ่นแต่การเจอกับแอตมาดริดก็ถือเป็นงานยากมากๆนะครับส่วนผู้มาเยือนลูกทีมของนะครับดิเอโกซิเมโอเน่ครับนัดล่าสุดเล่นฟุตบอลถ้วยโคปาเดเรพวกเขาพักนักเตะก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรวันนี้น่าจะกลับมาใช้ชุดหลักนะครับก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูยานโอบักกองหลังก็มีด้านของแฮกโก้ครับรวมไปถึงด้านของโมรีนาตรงกลางมีบาริออสนะครับโกเก้นะครับรวมไปถึงริมเส้นสองข้างเป็นกอนซาเลสแล้วก็ทางด้านของจูเรโนซิเมโอเน่นะครับหน้าคู่อาจจะใช้เป็นอเล็กซานเดอร์สรอตนะครับจับคู่กับคูเรียนอาวาเรสเพราะฉะนั้นโดยตรงนี้ต้องบอกแอตมาดริดตัวเล่นหลักๆเต็มแน่นอนกับการบุกไปเยือนคิโรนาเท่าที่ดูจากตรงนี้ลุงเฉียบยังเชื่อใจแอตมาดริดมากกว่าครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะเก็บสามแต้มในถิ่นของนะครับนะทีมท้ายตารางอย่างคิโรนาได้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของแอตมาดริดเป็นต่อคิโรนาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า สาม กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบมองว่าสองประตูเกมนี้น่าจะมีให้เห็นครับรอลุ้นตัวที่สามและสี่ตามมาส่วนกันไปต่อที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หนึ่ง ประตูกับแอตมาดริดลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะยากนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะทำได้เพราะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับผู้เยือนตราหมีแอตเลติโกมาดริดบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมายังอยู่ที่ลาลิก้าของสเปนครับไปดูเกมระหว่างนะครับเยลโล่ซับมารีนครับบียาร์เรอัลเปิดบ้านรับมือกับเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเกมคู่นี้คิกออฟเวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีนะครับในส่วนของตารางคะแนนเจ้าถิ่นนะครับนะบียาร์เรอัลครับสิบห้าเกมชนะสิบเอ็ดเสมอสองแพ้สองมีทั้งหมดสามสิบห้าแต้มรั้งอยู่อันดับที่สามพวกเขาแข่งน้อยกว่าบาร์ซ่าเนี่ยอยู่ถึงสองเกมถ้านะครับสมมุติเนี่ยพวกเขาเก็บหกคะแนนเต็มจากสองเกมที่แข่งน้อยกว่าได้พวกเขาจะเหลือแต้มห่างจากบาร์ซ่าทีมอันดับที่หนึ่งเนี่ยอยู่เพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับส่วนบาร์ซ่าเองครับสิบเจ็ดเกมชนะสิบสี่เสมอหนึ่งแพ้สองมีทั้งหมดสี่สิบสามแต้มรั้งอยู่อันดับที่หนึ่งเพราะฉะนั้นในเรื่องของตารางคะแนนยังคงเป็น เอฟ ซี บาร์เซโลนาดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับ Head to Head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดแน่นอนครับเป็นบาร์ซ่าทำได้ดีกว่าพวกเขาชนะไปสามจากห้าเกมหลังสุดที่เจอกันแล้วก็เป็นบียาร์เรอัลชนะไปสองเกมนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นบียาร์เรอัลครับช่วงหลังมาฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่พวกเขาแข่งห้านัดหลังสุดนะครับก่อนจะมาเจอกับบาร์ซ่าชนะไปสองเกมเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้สองเกมสองนัดหลังสุดแพ้รวดนัดล่าสุดนะครับเพิ่งบุกไปแพ้ราซิ่งซันตาแดในศึกฟุตบอลโคปาเดเรมานะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างบาร์ซ่าห้าเกมหลังชนะรวดทั้งห้าเกมครับนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเอาชนะคู่แข่งนะครับนำมา สองศูนย์ ในศึกโคปาเดเรเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างบาร์เซโลนาดูดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้เต็มสูบนะครับนะทั้งสองทีมโดยเฉพาะบาร์ซ่าผู้มาเยือนนะครับอ่ะไปดูฝักฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างนะครับนะบีเรอัลก่อนครับบีเรอัลเนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ซึ่งเป็นระบบเก่งของพวกเขานำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างทั้งของนะครับเวก้ารวมไปถึงนาวาโรแล้วก็ตรงกลางนะครับมีทางด้านของปาเรโคนะครับนะแล้วก็บูชานันครับกองหน้าคู่เนี่ยอาจจะใช้เป็นอโยเซเปเรสนะครับนะน่าจะจับคู่กับกองหน้าอย่างนั้นของมิคาอูนะครับดัสเซก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงเหมือนเดิมนะครับเอาก็ดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าบีเรอัลครับตัวผู้เล่นหลักๆอาจจะอยู่ไม่ครบสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีสัก หนึ่งถึงสอง ตำแหน่งที่หายไปนะครับส่วนด้านของบาร์ซ่าเองนะครับลูกทีมของฮันซิฟิกวันนี้มาเต็มที่แน่นอนหลังจากที่นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาใช้ผู้เล่นสำรองลงเยอะมากก่อนจะปรับเอาผู้เล่นตัวจริงลงในช่วงครึ่งหลังนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าตัวเต็มนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพรวมสามตูนกาเซียกองหลังมีครูบาซี่จับคู่กับมาตินซ้ายขวาเหมือนเดิมครับเป็นด้านของเบลเด้แล้วก็ด้านของจูกุเด้ครับส่วนตรงกลางมีเอริกกาเซียจับคู่กับเปรดี้ครับด้านบนมีราฟินยามาคัตแรดฟอร์ดรวมถึงรามินยามาหน้าเป้าเป็นร่างของฟรานตอเรสก็ถือว่าชุดใหญ่เลยนะครับสำหรับการบุกไปเยือนบีเรลพวกเขาต้องการสามคะแนนอยู่แล้วเพื่อทิ้งห่างมาดริดแล้วก็ทิ้งห่างบีเรลด้วยเนื่องจากว่าบีเรลเนี่ยก็แข่งน้อยกว่าเขาถึงสองเกมนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าบาซ่าดูเหนือกว่าเจ้าถิ่นอย่างบีเรลค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาบาร์เซโลนาครับเป็นต่อบีเรลอยู่ที่ครึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สี่ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่เห็นด้วยครับเกมนี้ลุงเฉียบช่วงไม่น่าจะถึงสี่ประตูนะครับส่วนการไปต่อที่ครึ่งช่วงตัวลุงเฉียบยังมั่นใจบาซ่ามากกว่าเจ้าถิ่นอย่างบีเรลครับลุงเฉียบมองว่าทีเด็ดที่ขาดนะครับจังหวะสร้างเกมรุกนะครับการเล่นต่างๆลุงเฉียบยังมองว่าบาซ่าดูเหนือกว่าเจ้าถิ่นอย่างบีเรลครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครึ่งช่วงตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเรายังอยู่ที่ลาลิกาสเปนไปดูเกมคู่ดึกสุดนะครับระหว่างเบติสเปิดบ้านรับมือกับเยือนเกตาเฟ่ในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นเรอัลเบติสสิบหกเกมชนะหกเสมอเจ็ดแพ้สามมีทั้งหมดยี่สิบห้าแต้มรั้งอันดับที่หกส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างทางของเกตาเฟ่สิบหกเกมเช่นเดียวกันชนะหกเสมอสองแพ้แปดนะครับมีทั้งหมดยี่สิบแต้มรั้งอันดับที่สิบก็ถือตารางคะแนนเป็นทางด้านของเรอัลเบติสเจ้าถิ่นดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของเฮดทูเฮดคู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดนะครับแน่นอนเป็นเรอัลเบติสนะครับดูดีกว่าชนะไปสองเกมเสมอสองเกมแล้วก็แพ้กับเกตาเฟ่ไปแค่เกมเดียวฤดูกาลที่แล้วเจอกันสองนัดนะครับทั้งเหย้าและเยือนเป็นเรอัลเบติสชนะด้วยสกอร์เดียวกันครับ สองหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเบติสยังนะครับคงดูดีกว่าทางด้านของเกตาเฟ่ส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังตรงนี้ก็ถือว่าชัดเจนครับห้านัดหลังสุดของเจ้าถิ่นเบติสพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเล่นนะครับศึกโคปาเดเลรอบสามสิบสองทีมก็บุกไปชนะนะครับเรอัลมูเซียเจ้าถิ่นได้ สองศูนย์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างด้านของเกตาเฟ่ห้าเกมหลังเนี่ยชนะสองแพ้สาม สามนัดหลังสุดแพ้รวดนัดล่าสุดเพิ่งตกรอบโคปาเดเลมานะครับเนื่องจากว่าพวกเขาบุกไปแพ้บรูสกอตทีมนะครับจากดิวิชั่นสองหรือว่าเซกุนดาสเปนเนี่ยมาสามประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างเรอัลเบติสดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับเจ้าถิ่นเรอัลเบติสลูกทีมของมาเรียเปกินี่น่าจะมาในระบบเก่งครับ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง ตัวผู้เล่นหลักๆวันนี้อยู่ครบครับนำทัพโดยกองหลังอย่างนาธานรวมไปถึงมาร์คบราธาแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีร่างของโรก้านะครับดอสเซนานะครับนะปาโบฟานาวแอนโทนีแล้วก็ลิเคลเม่ส่วนหน้าเป้าเป็นเออร์นาเดสก็ถือว่าชุดใหญ่เลยสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างเรอัลเบติสแถมเกมนี้เล่นในบ้านต้องการสามแต้มอีกลุงเฉียบช่วยพวกเขาไม่น่าพลาดนะครับส่วนทางด้านของเกตาเฟ่ครับวันนี้น่าจะมาในระบบเก่ง สี่ สี่ สอง นำทัพรวมสามตัวโซเรียครับกองหลังบิโกเก้รวมไปถึงด้านของดูอาเต้ครับแล้วก็ลิโก้ส่วนด้านบนนะครับก็มีทางด้านของกองหน้าอย่างริสโตจับคู่กับมาตินเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ถ้ามองในเรื่องของตัวผู้เล่นรวมไปถึงประสบการณ์แล้วก็คุณภาพของนักเตะเนี่ยลุงเฉียบยังเชื่อใจเรอัลเบติสมากกว่าเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับเรอัลเบติสเจ้าถิ่นนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เรอัลเบติสเป็นต่อเกตาเฟ่อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่สองช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้สองประตูมีแน่ครับรอลุ้นตัวที่สามเพื่อรับประทานเต็มส่วนการเป็นต่อนะครับที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง อยู่ไปกับเรอัลเบติสครับเจ้าถิ่น head to head สองนัดหลังสุดที่เจอกันพวกเขาดีกว่านะครับที่สำคัญเกมนี้ในบ้านต้องการสามแต้มเพราะฉะนั้นอยู่กับเรอัลเบติสบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับไปดูเกมระหว่างนะครับไมล์ศูนย์ห้าเปิดบ้านนะครับรับมือการมาเยือนทางด้านของซังเปาลีเกมคู่นี้คิกออฟเวลาสามทุ่มครึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันครับเจ้าถิ่นอย่างไมล์เนี่ยเป็นทีมอันดับสุดท้ายของตารางสิบสี่เกมครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้เก้ามีเพียงแค่เจ็ดแต้มนะครับถือว่าหลุดฟอร์มสุดๆเลยในฤดูกาลนี้สำหรับไมล์นะส่วนทางของผู้มาเยือนอย่างนะครับซังเปาลีก็ไม่ได้ต่างจากไมล์ครับพวกเขาก็อยู่ท้ายตารางเช่นเดียวกันสิบสี่เกมชนะสามเสมอสองแพ้เก้ามีทั้งหมดสิบเอ็ดแต้มรั้งอันดับที่สิบหกก็ถือตารางคะแนนนะครับคู่นี้ไม่ได้ต่างกันมากส่วนในเรื่องของนะครับนะ head to head คู่นี้นะครับเจอกันมาห้าครั้งหลังสุดเป็นไมล์ศูนย์ห้าครับชนะไปสี่เกมแล้วก็แพ้อ่ะเสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ซังเปาลีไม่เคยชนะไมล์ได้เลยฤดูกาลที่แล้วเจอกันสองเกมก็เป็นไมล์ชนะได้ทั้งไปและกลับด้วยสกอร์ สามศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ โดยที่ไม่เสียประตูให้กับซังเปาลีเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับแน่นอนฟอร์มการเล่นหรือ head to head ที่เจอกันยกให้นะครับไมล์ศูนย์ห้าเจ้าถิ่นดูดีกว่าเยอะส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังเจ้าถิ่นไมล์พวกเขานะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง สามนัดหลังสุดพวกเขาฟอร์มดีครับไม่แพ้ใครเลยแล้วก็ชนะไปได้หนึ่งเกมเสมอสองเกมโดยเฉพาะนัดที่เจอกับบาเยิร์นพวกเขาก็บุกไปเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกถึงอาริอันอารีนาได้ สองสอง นะครับก็ถือเรียกความมั่นใจกลับมาได้แล้วก็ต่อยอดด้วยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะแซมซันสปอร์ตัวแทนจากตุรกีในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกไปได้อีก สองศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ฟอร์มไม่ธรรมดาสำหรับสามนัดหลังสุดของไมล์นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างซังเปาลีห้าเกมหลังก็ดูดีเช่นเดียวกันครับพวกเขาแพ้สองแล้วก็ชนะสองเสมอหนึ่ง สามนัดหลังสุดไม่แพ้ใครเหมือนกันนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะไฮเดนไฮม์ไปได้ สองหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ลุงเฉียบบอกว่าฟอร์มการเล่นคู่นี้ไม่ได้ต่างกันมากส่วนในเรื่องของครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นไม้ครับเล่นในบ้านไม่กลัวอยู่แล้วมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นำทัพโดยกองหลังอย่างด้านของสเตฟานเบลครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างซาโนะนะครับรวมถึงมาโรนี่แล้วก็โบรวิงแล้วก็ยังมีนะครับนะทางด้านของลีแจซุงมิดฟิลด์ทีมชาติเกาหลีอีกหนึ่งคนวันนั้นนะครับตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบสำหรับเจ้าถิ่นอย่างไมล์ศูนย์ห้าพวกเขาเจอกับซังเปาลีไม่ได้กลัวอยู่แล้ว head to head ดีกว่าเพราะนั้นเกมนี้เล่นในบ้านลุงเฉียบเจ้าพวกเขาไม่น่าพลาดสามคะแนนนะครับส่วนน้องของซังเปาลีผู้ไม่เยือนครับมาในระบบ สาม ห้าสอง นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างทางด้านของเมสนะครับนะรวมไปถึงตรงกลางอย่างทางด้านของนะครับนะฟูจิตะก็เป็นมิดฟิลด์ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับนะแล้วก็กองหน้าอย่างด้านของครัสก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าคู่นี้สนุกสูสีแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าไมค์ดีกว่าเพราะว่าได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลที่สำคัญฟอร์มช่วงหลังมาพวกเขาเริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วนะครับนะเกมนี้ต้องการสามแต้มเพื่อดิ้นรนหนีตกชั้นลุงเฉียบบอกว่าไปเชียร์ไมค์ดีกว่านะครับผู้มาเยือนอย่างซังพอลีส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของนะครับไมค์ศูนย์ห้าเป็นต่อซังพอลีผู้มาเยือนอยู่ที่ครึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบมองว่าอาจจะเยอะไปสักนิดหนึ่งนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมคู่นี้ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นใครจะไปกำแพงบนต้องดูให้ดีส่วนการเป็นต่อนะครับที่ครึ่งช่วงตัวลุงเฉียบชอบไมค์มากกว่าเพราะว่าได้เล่นในบ้านที่สำคัญฟอร์มช่วงหลังพวกเขาทำได้ดีเลยครับเพราะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับไมค์ศูนย์ห้าครึ่งช่วงตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่นะครับอีกหนึ่งเกมของบุนเดสลีกาครับไปดูเกมระหว่างไฮเดนไฮม์ครับทีมนะครับรองบ๊วยเปิดบ้านรับมือการเยือนจากฝูงอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเกมคู่นี้คิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับในไฮเดนไฮม์สิบสี่เกมชนะสามเสมอสองแพ้เก้ามีสิบเอ็ดแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบเจ็ดอยู่รองบ๊วยนะครับอยู่โซนตกชั้นส่วนผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นสิบสี่เกมชนะสิบสองเสมอสองยังไม่แพ้ใครมีสามสิบแปดแต้มรั้งอันดับที่หนึ่งก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดเป็นบาเยิร์นชนะไปสี่เกมแล้วก็แพ้กับไฮเดนไฮม์ไปหนึ่งเกมนะครับก็ถือว่า Head to Head ห้านัดหลังต้องยกให้บาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าแต่ว่านะครับนะสองเกมที่นะครับนะเจอกับไฮเดนไฮม์ในบ้านของไฮเดนไฮม์เนี่ยไฮเดนไฮม์ทำได้ดีเหมือนกันนะชนะได้หนึ่งเกมแล้วก็แพ้กับบาเยิร์นไปหนึ่งเกมนะครับเพราะตรงนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสังเกตเหมือนกันนะส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับไม่เถียงครับบาเยิร์นดูดีกว่าอยู่แล้วครับส่วนทางด้านของนะครับไฮเดนไฮม์ห้าเกมหลังพวกเขาชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมล่าสุดบุกไปแพ้ซังพอลีมา สองหนึ่ง ส่วนทางด้านของบาเยิร์นห้าเกมหลังชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับไมค์ไป สองสอง เพราะฉะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นยกให้บาเยิร์นดูดีกว่าอยู่แล้วส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับอย่างไฮเดนไฮม์เนี่ยน่าจะมาในระบบนะครับสามสี่สามนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของรามายครับกองหลังก็มีทางด้านของนะครับนะอ่าไมนิก้านะครับรวมถึงทางด้านของเคลเลอร์นะครับด้านบนฝั่งของที่กองหน้าอย่างอิบราฮิโมวิชนะครับแล้วก็ด้านของเบล็กนะครับนะก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบสำหรับไฮเดนไฮม์เกมนี้ในบ้านนะครับส่วนทางของผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นครับพวกเขาดูเหนือกว่าเจ้าถิ่นอยู่แล้วนะครับนะที่สำคัญเกมนี้ก็ต้องการสามแต้มพวกเขานะครับน่าจะมาในระบบนะครับสี่สองสามหนึ่งเหมือนเดิมก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมานูเอลนอยเออร์ครับแบ็คขวาอย่างสตานิซิตนะครับกองหลังอย่างคิมมินแจตรงกลางมีโจชูคิมิดกออ่าเรออนกอเลสกานะครับนะรวมไปถึงไมเคิลโอลิเซ่แซกกานาบีแล้วก็เด็กดาวรุ่งนะครับอย่างครักหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนเหมือนเดิมก็ถือว่าตัวเล่นนะครับดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างด้านของไฮเดนไฮม์อยู่แล้วครับแต่เกมนี้ลุงเชียร์มองว่าไฮเดนไฮม์เองก็ต้องการสามแต้มเหมือนกันนะครับไม่ต่างจากบาเยิร์นเลยที่สำคัญพวกเขาต้องการหนีตกชั้นนะครับลุงเฉียบเชื่อเขาสู้แบบหลังชนฝาแน่นอนส่วนบาเยิร์นเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะมาเก็บสามแต้มในถิ่นของไฮเดนไฮม์ได้แต่จะขาดไม่ขาดนั้นอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้นเราต้องดูในส่วนของแฮนดิแคปให้ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดให้ผู้มาเยือนอย่างเสือใต้ครับเป็นต่อเจ้าถิ่นอย่างไฮเดนไฮม์อยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สี่ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสนะครับไปถึงอยู่แต่ก็ลำบากนิดนึงแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าไม่น่าจะเกินสี่ประตูนะครับส่วนการไปต่อที่ สองจุดห้า ลุงเฉียบเชื่อว่ามันเยอะไปช่วงหลังมาบาเยิร์นก็เริ่มชนะไม่ค่อยขาดแล้วนะครับนัดล่าสุดเสมอกับทีมบ๊วยอย่างไมไป สองสอง อีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้บุกไปเยือนทีมจากท้ายตารางลุงเฉียบเชื่อว่าไฮเดนไฮม์สู้สุดใจแน่นอนเพราะนั้นลุงเฉียบเชื่อว่าเขาแพ้ไม่เกิน สองจุดห้า แน่นอนครับลุงเฉียบเชื่อว่าเต็มที่ก็สองเมตรนะครับในการแพ้ด้วยช่องว่างห่างสองประตูแค่นั้นลุงเฉียบเชื่อว่าไม่ถึงสามประตูแน่นอนเพราะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับพระรองเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างไฮเดนไฮม์พระรอง สองจุดห้า บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอีกอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่อิตาลีครับไปดูเกมฟุตบอลกันโชซีเรียอาครับระหว่างซัสโซโรเปิดบ้านรับมือการเยือนกระทิงหินโตริโนเกมคู่นี้คิกออฟเวลาสามทุ่มในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นซัสโซโรครับสิบห้าเกมชนะหกเสมอสามแพ้หกมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแต้มรั้งอันดับที่เก้าส่วนผู้มาเยือนโตริโนสิบห้าเกมชนะสี่เสมอห้าแพ้หกมีทั้งหมดสิบเจ็ดแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบสามก็ถือตารางคะแนนคู่นี้ยกให้ซัสโซโรดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดเป็นซัสโซโรครับชนะไปหนึ่งเกมโตริโนชนะหนึ่งเกมแล้วก็เสมอสามเกมคู่นี้ถือว่า head to head ค่อนข้างสูสีครับกินกันไม่ลงส่วนในเรื่องของนะครับนะฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังเจ้าถิ่นซัสโซโรครับพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดฟอร์มเยี่ยมบุกไปเสมอเอซีมิลานมา สองสอง ส่วนผู้มาเยือนอย่างโตริโนห้าเกมหลังพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเคโมเนเซ่ไป หนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างซัสโซโรดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับวันนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบทั้งสองทีมครับฝากฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างด้านของนะครับซัสโซโรลูกทีมของฟาบิโอกอสโซครับมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนำทัพโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างมูริกครับกองหลังก็มีทางด้านของนะครับคอนเด้ตรงกลางมีโคเน่ครับเนมันยามาติดกับตันทีมด้านบนฝากของที่กองหน้าอย่างปีนามอนติก็ถือว่าชุดหลักนะครับไม่น่าจะพลาดน่าจะอยู่กันครบสำหรับเจ้าถิ่นอย่างซัสโซโรนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างโตริโน่ครับลูกทีมของมาโก้นะครับนะบาโรนี่วันนี้น่าจะมาระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างอิสมาลีครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างอัสรานีนะครับปีเดอร์เซนแล้วก็ราซาโลส่วนหน้าต่ำนะครับวันนี้เป็นวรสิกนะครับหน้าคู่วันนี้ใช้เป็นดูวานสปาต้าจับคู่กับทางด้านของชาดำนะครับก็ถือตัวเล่นอยู่ครบเช่นเดียวกันสำหรับโตริโนในการบุกไปเยือนซัสโซโรครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าโตริโนไม่กลัวซัสโซอยู่แล้วนะครับในบ้านก็จริงนะครับแต่ลุงเฉียบมองว่าโตริโนอาจจะบุกไปเก็บคะแนนในถิ่นของซัสโซโรได้ครับลุงเฉียบชอบกระทิงหินโตริโนมากกว่านะส่วนในเรื่องของที่แคบเกมนี้เปิดมาให้นะครับซัสโซโรเป็นต่อนะครับโตริโนอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สอง สองจุดห้า คู่นี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไม่น่าจะเกินสองประตูนะครับลุงเฉียบมองว่าเกมคู่นี้ไม่น่าไปกำแพงบนนะครับเพราะฉะนั้นใครจะไปดูให้ดีแล้วกันส่วนการไปต่อที่ปอปาของเจ้าถิ่นลุงเฉียบมองว่าโตริโนก็มีดีครับในการบุกไปเก็บแต้มในถิ่นของซัสโซโรครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะขอเชียร์พระรองครับอยู่ไปกับผู้มาเยือนอย่างโตริโนบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่กันโชสไออิตาลีครับเราไปดูเกมระหว่างเจนัวเปิดบ้านรับมือการเยือนอัตแลนตาเกมคู่นี้คิกออฟราตีสองสี่ห้าทีนะครับในส่วนของนะครับนะตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างทางด้านของนะครับนะเจนัวสิบห้าเกมพวกเขาชนะสามเสมอห้าแพ้เจ็ดมีทั้งหมดสิบสี่แต้มรั้งอันดับที่สิบหกส่วนผู้มาเยือนอย่างอัตแลนตาปีนี้ออกสตาร์ทไม่ดีครับสิบห้าเกมของพวกเขานะครับชนะสี่เสมอเจ็ดแพ้สี่มีสิบเก้าแต้มรั้งอันดับที่สิบสองก็ถือตารางคะแนนถ้ามองในภาพรวมนะลุงเฉียบยังยกให้อัตแลนตาดูดีกว่าที่ถิ่นอย่างเจนัวนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดแน่นอนครับอัตแลนตาชนะรวดทั้งห้าเกมโดยเฉพาะนะครับนะนัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกันก็เจอกันในศึกนะครับนะโคปาอิตาเลียก็เป็นอัตแลนตานะครับเขี่ยเจนัวตกรอบไปก็ดูจากตรงนี้ก็ต้องยกให้นะครับเรื่องของ head to head เนี่ยอัตแลนตาดูดีกว่าเยอะนะส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังครับเจ้าถิ่นเจนัวพวกเขาชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนัดล่าสุดนะครับพวกเขาแพ้กับอินเตอร์มิลานไป สองหนึ่ง ส่วนผู้มาเยือนอย่างอัตแลนตาห้าเกมหลังเนี่ยเร่งฟอร์มตัวเองขึ้นมาได้ดีสุดๆเลยครับห้าเกมหลังสุดของอัตแลนตาพวกเขาชนะสี่แพ้เกมเดียวนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะกายารีไปได้ สองหนึ่ง ก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดก่อนจะไปจัดการต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างอัตแลนตาดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับเจนัวลูกทีมของดานิเอเร่เดรอสซี่น่าจะมาระบบนะครับสาม ห้า สองนำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างของวาสเกสตรงกลางก็มีทางด้านของนะครับนะอ่านอตันนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างโครมโบจับคู่กับวิตินยาก็ดูตัวเล่นหลักๆของเจนัวน่าจะอยู่ครบนะครับนะแต่ถ้ามองจากภาพรวมจากตรงนี้ลุงเฉียบมองว่าตัวผู้เล่นของพวกเขาเป็นรองอัตแลนตาค่อนข้างเยอะนะครับถึงแม้ว่าเกมนี้จะอยู่ในบ้านก็จริงส่วนผู้มาเยือนนะครับอัตแลนตาวันนี้น่าจะมาระบบนะครับสาม สี่ หนึ่ง สองนำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างทางด้านของโคราซิเนกแล้วก็มีตรงกลางอย่างมาลเทนเดรูนครับแอเดอร์สันแล้วก็ซัมปาคอตตาแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีจารุก้าสคามาก้าครับจับคู่กับทางด้านของปานสลิดก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับฝากฝั่งของอัตแลนตาเองก็อยู่ครบเกมนี้บุกมาเยือนเจนัวลุงเฉียบเชื่อว่าไม่ใช่อ่าไม่น่าจะใช่งานยากสำหรับพวกเขาลุงเฉียบมองพวกเขาดูเหนือกว่าเยอะครับทั้งรูปแบบการเล่นตัวผู้เล่นนะครับเกมนี้น่าจะบุกไปเก็บสามแต้มเหนือเจนัวได้นะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดมาให้อัตแลนตาเป็นต่อเจนัวอยู่ที่ครึ่งตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองขีดสองจุดห้านะครับกำแพงบนเกมนี้สองประตูลุงเฉียบมองว่ามีลุ้นประตูที่สามกันเหนื่อยหน่อยแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะเป็นไปได้เพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ากำแพงบนน่าไปอยู่นะสำหรับคู่ระหว่างเจนัวกับอัตแลนตาส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวครับเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจทางด้านของอัตแลนตามากกว่าถึงแม้ว่าเกมนี้จะบุกไปเยือนแต่ฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของพวกเขาการันตีได้ว่าพวกเขาฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับห้านัดหลังชนะไปสี่แพ้แค่เกมเดียวที่สำคัญ head to head ห้านัดหลังสุดที่เจอกับเจนัวเจ้าถิ่นเนี่ยพวกเขาชนะรวดนะครับทั้งห้าเกมเพราะเกมนี้อยู่ไปกับอัตแลนตาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับในค่ำคืนวัน อาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเราไปดูเกมที่อเมริกาใต้ครับระหว่างนะครับวัสโกดากามาเปิดบ้านรับการไปเยือนโครินเทียนในศึกบราซิลคัพนัดชิงชนะเลิศเกมที่สองนะครับคู่นี้คิกออฟราตีสี่ในส่วนของ Head to Head ครับคู่นี้จะมา ห้า เกมหลังสุดเป็นโครินเทียนชนะไป สาม เกมเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้กับวัสโกดากามาไป หนึ่ง เกมนะครับถ้ามองในภาพรวม ห้า เกมหลังในเรื่องของ Head to Head ต้องยกให้โครินเทียนดูดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับคู่นี้เจอกันมาเกมแรกนะครับในนัดชิงบราซิลคัพเป็นทางด้านของโครินเทียนเปิดบ้านเสมอกับวัสโกมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเกมนี้ถ้ามีผลแพ้ชนะใน เก้าสิบ นาทีทีมที่ชนะจะได้แชมป์ทันทีนะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดเจ้าถิ่นวัสโกครับพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม เกมนัดล่าสุดเสมอกับโครินเทียนในเกมนัดชิงเกมแรกนะครับส่วนนัดของโครินเทียนเองนะครับห้านัดหลังในชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นัดล่าสุดก็เสมอกับวัสโกดากามามานั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นสองทีมนี้ห้านัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกันเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นวาสโกดากามาครับพวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพรวมสามตัวอย่างนั้นของเรโอครับกองหลังมีทั้งของเรนานครับแล้วก็เอนริเก้แล้วก็โรดิเกสนะครับส่วนตรงกลางมีเมนเดสนะครับนะบารอสฟิลิเป้คูตินโยครับโกเมสรวมไปถึงด้านของโมเรราส่วนหน้าเป้าเป็นทั้งของรายันนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆวาสโกอยู่ครบเกมนี้ในบ้านนะครับนะตัวเล่นหลักๆไม่น่าพลาดครับลุงเฉียบเจ้าเขาเต็มที่แน่นอนส่วนด้านของโครินเทียนเองลูกทีมของโดนิวาจูเนียครับก็น่าจะมาเต็มเช่นเดียวกันมาในระบบนะครับ สี่ สอง อ่ะ สี่ สาม หนึ่ง สอง ก็นำทัพโดยนะครับผู้สาประตูอย่างโซซ่ากองหลังมีซินวามีเอริเก้นะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างทางด้านของนะครับนะมาติเนสแล้วก็กาโร่นะครับส่วนหน้าคู่เหมือนเดิมเมนฟิสเดอปายจับคู่กับยูริอาเบโตเพราะฉะนั้นครับลุงเฉียบเชื่อว่าตัวเล่นเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้กดดันแน่นอนถึงแม้ว่าวาสโกดากามาจะอยู่ในถิ่นของตัวเองนะครับแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าโครินเทียนเองก็มีดีเพราะว่า head to head ช่วงหลังมาพวกเขาก็มักจะทำได้ดีกว่าวาสโกดากามาเสมอเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกสูสีออกในสนามหน้าแต่ถ้าจะมีสักหนึ่งทีมที่ทำผลงานได้ดีลุงเฉียบก็ยังขอเลือกไปอยู่กับโครินเทียนมากกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้นะครับเจ้าถิ่นอย่างวาสโกดากามาเป็นต่อโครินเทียนอยู่ที่ปอปากำแพงวนเกมคู่นี้อยู่ที่สองช่วงตัวกำแพงวนเกมนี้เป็นนัดชิงครับลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้อาจจะไม่เกินสองประตูส่วนการเป็นต่อที่ปอปาของเจ้าถิ่นอย่างวาสโกดากามาลุงเฉียบมองว่าเกมนี้โครินเทียนนะครับก็เน้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นเกมนัดชิงแล้วนะครับนะแล้วเป็นนัดที่สองด้วยไม่มีข้อให้แก้ตัวแล้วในนัดต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่กับพระรองอย่างโครินเทียนลุงเฉียบเชื่อว่าอย่างน้อยพวกเขาไม่แพ้ครับบอกได้เลยค่ำคืนนี้โครินเทียนเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลทั้งเก้าคู่ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับคู่แรกครับไปเชียร์พระรองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ที่สองนะครับแอตมาดริดสามบาร์เซโลนาสี่เรอัลเบติสห้าไมล์ศูนย์ห้านะครับหกไฮเดนไฮม์เจ็ดโตริโนแปดอตาลันตาและก็เก้าอยู่ไปกับโครินเทียนนะครับแล้วนี่ก็คือแนวทางฟุตบอลทั้งเก้าคู่ในค่ำคืนนี้ ส่วน สี่ ตัวที่ลุงเฉียบชอบ สี่ ตัวติดดาวครับตัวแรกเป็นแอตมาดริดตัวที่สองครับบาร์เซโลนาสามไมล์ศูนย์ห้าและก็สี่อยู่ไปกับอตาลันตานะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องเป็นเหมือนใจฟุตบอลไม่มีคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลที่ลุงเฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้อันดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับใครอยากได้บทวิเคราะห์ดีๆรวมไปถึงแนวทางฟุตบอลสดตลอดทั้งวันแล้วก็ชุดโครงการตัวเน้นตัววีที่ลุงเฉียบจะวางไว้ให้ในทุกค่ำคืนพี่ๆสามารถเข้ามารับได้เลยโดยที่ไม่ได้เสียอะไรแถมมีที่ให้ดูฟุตบอลสดแบบฟรีๆมีกิจกรรมให้อีกมากมายรวมถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อที่สวยนะครับที่สำคัญลุงเฉียบมีการประกันทีมเน้นให้ทุกค่ำคืนด้วยถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนแล้วที่สำคัญนะครับมากไปกว่านั้นคือถ้าอยู่กับลุงเฉียบแล้วไม่ต้องกลัวครับที่นี่ปลอดภัยมั่นคงแน่นอนอยู่กันแบบครอบครัวลุงเฉียบรับประกันให้เลยแล้วก็เข้ามาอยู่กับลุงเฉียบไม่ได้เสียอะไรนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ แอท แอล เอส เจ็ด เจ็ด หรือว่าจิ้มลิงก์ลุงเฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับส่วนใครอยากมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์มาเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ